นี่นะครับ ผมเป็นคนจัดการเองนะครับผมบอกเลยว่างานนี้งานใหญ่ครับ ต้นฮักหรือปอบดำเป็นเจ้าภาพวันเกิดเฮียหมูหยองครับ บอกเลยไม่มีใครกล้าทำ ไม่มีใครกล้าทำให้กับเฮียขนาดนี้แล้วบอกเลยนะครับ นี่เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียง ไปได้กินเอาไป
ยังครับยัง
อ๋อ ไปได้
ว่ามาเก็บค่าเครื่องเสียงครับ
พ่อใหญ่หยองวันนั้นจ่ายบอก
บัวครับบัว
เท่าไหร่ครับ
200,000ครับ 200,000ครับ
200,000ครับ เดี๋ยวผมโอนให้เนาะ
ครับครับผมครับ
เอาบ่ท่านโอนบ่
ยังครับยัง ท่านโอน
เจ้าบาทก็
200,000
200,000โอ้ อันเย่
ว่า
เขาเจ้ายังบ่จ่ายค่าเสียงบ่
อ้าวแต่เดี๋ยวเฮียเขามาจ่ายเขาท่านได้ลูกอยู่
บ่
หนักแน่เมื่อคืนนี่
มาเก็บค่าโต๊ะจีนครับ
อ้าว
มาเก็บค่าโต๊ะจีนครับ
เฮียบ่ทันจ่ายบ่
ยังครับ
เราท่านได้ลูกเราเมากันเมื่อคืน
บ่ได้เคลียร์นี่ครับ
เท่าไหร่ครับ
กับ200,000คือกันนะครับ
200,000
แม่นครับ
เดี๋ยว เธอจ่ายไปก่อน จ่ายให้เพื่อนก่อนก็ได้ดอกเป็นนะ
ครับเดี๋ยวผมจ่ายแป๊บนึงนะครับ
ครับครับ
โอเคเดี๋ยวเธอจัดการไปก่อน
เพิ่มไปใส่
อันนี้ก่อนตัวน้องบ่มีเงินให้ไหม
โทรหาคุณนายก
เออกำลังโทรแต่เขาบ่รับสาย เขาข้างมั้ง
เดี๋ยวฝากเคลียร์นะครับเด้อ
ครับ
ครับครับครับ
ครับครับ
200,000แล้วครับ
ครับผมเดี๋ยวฝากเคลียร์ให้เนี่ย
10 กว่าโต๊ะเนี่ยนะ200,000
เอาค่าเครื่องดื่มกับมีมาเบิ่งแหม่เตรียมแล้ว
อ๋อเจ้าจ่ายไป
บ่เธอจัดการ
เครื่องเสียง ลำโพงที่หาดอกเนี่ยบ่200,000
ข่อยสิเอาเงินไปจ่าย ตัวเขาบ่จ่าย ไปใส่เบิดบาทเนี่ย จะมาได้200,000